มักจะเห็นกุมารทองในหลายรูปแบบก่อนหน้านี้ก็จะเป็นแบบปูนปั้นแต่ล่าสุดเนี่ยเราเห็นในโซเชียลมีเดียเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตาบลายหรือบาร์บี้เอ่ยล่าสุดก็เป็นตุ๊กตาแบบที่เรากำลังจะเห็นอยู่ในขณะนี้แหละครับ เป็นเทรนด์ใหม่จริงๆ ผมเห็นวัยรุ่นเห็นเด็กหลายคนผู้ใหญ่บางคนนะอย่างเช่นคุณมดดำคชาภาเนี่ยก็จะ
บ้าจะไม่มี
แบกหิ้วไปตามที่โน่นที่นี้ที่นั้นนะฮะเรามาพูดคุยนะครับกับผู้ที่เป็นหนึ่งในคนที่ร่วมอยู่ในเทรนด์ฮิตในขณะนี้พบกับอาจารย์ Thidauma โชคอัญมณีหรืออาจารย์เชอรี่อรุณสวัสดิ์ครับ
อาจารย์เชอรี่
อาจารย์สวัสดีจ้า
ค่ะสวัสดี
อาจารย์
อาจารย์เชอรี่นี่
ค่ะ ค่ะ
ทำไมเป็นอาจารย์แล้วล่ะตัวนิดเดียว
ค่ะจริงๆก็บอกว่าดูดวงมา10 ปีแล้วอะค่ะ
ครับ
อ๋อดูดวงได้ด้วย
ใช่ค่ะ
อาจารย์เชอรี่
ครับ
ใช่ค่ะ
เทรนด์นี่มันเริ่มต้นยังไง
เริ่มต้นจากในเรื่องของความเชื่อนะคะก็คืออย่างที่บอกว่าคนนิยมในเรื่องของคนไทยอะค่ะ
ครับ ครับ
ครับ
บูชากุมารทองอยู่แล้วแต่ปกติจะเป็นเหมือนกุมารที่ตามร้านสังฆภัณฑ์ปกติเป็นปูนทั่วไป
ครับ ครับ
ฮะ
นะคะแต่ทีนี้อย่างที่บอกว่าเราสัมผัสได้ว่ากุมารเนี่ยอยากจะมีชีวิต อยากมีร่างที่มีความคล้ายเหมือนตัวตนของเขานะคะ
ครับ
อ๋อเหรอ
อย่างนี้ก็คืออย่างที่บอกว่า
ใครบอกใครบอกครับ
ถามว่าใครบอกจริงๆแล้วถ้าปกตินะคะ ถ้าเป็นกุมารตามร้านสังฆภัณฑ์เราไม่สามารถอุ้มไปกินสเวนเซ่นได้
อ๋อ
อุ้มไปกิน MK ได้ แต่ตอนนี้เป็นกระแสจริงๆ
เออ
ต้องบอกว่ากระแสจริงๆ
จริง
คนอุ้มไปกินสเวนเซ่น
ก็เห็นภาพไง
เออ
ค่ะ
ในอินสตาแกรมมีน้องๆบาง
จริง
ใช่
คนนี่เขาเสกบลายนะกับบาร์บี้อันนี้ทำได้เหรอฮะ
ค่ะ ถามว่าทำได้ไหมจริง ๆ แล้วเราเน้นดวงจิตอะค่ะ
อืม
เหรอ
อันนี้จะมาเต็มค่ะ
อ๋อเห
อ่ะ
เดี๋ยว
รอ
โทษนะ
ก่อนขั้น อ่า
แป๊บนึงทั้งหมดเนี่ยเสกหรือยังครับปลุกเสกหรือยัง
ค่ะ ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วค่ะ
แล้ว
แล้ว
น่ากลัวมาก
ขั้นตอนในการปลูกเสกทำไง
ทำยังไง
เขาทำยังไงกัน
ในเรื่องของขั้นตอนการปลุกเสกนะคะหนึ่งตุ๊กตาเราไม่ใช่ว่าจะเอาตุ๊กตาทั่วไปมาทำพิธีได้เลย
ครับ
เราต้องดูในเรื่องของความเหมือน
อืม
สมมุติเราจะปลุกเสกตุ๊กตาหมีลงไปนะ
ดวงจิต ค่ะ
<laughs>
สมมุติเราต้องทำอะไรต่อฮะ
ต้องจริงๆแล้วตุ๊กตาก็ต้องเลือกด้วยนะคะ
ครับ
แล้วก็จะมีลักษณะของหลวงพ่อค่ะหลวงพ่อจะทำการเปิดเนตรก่อนนะคะ
ครับ
วัตถุมงคลใดจะต้องมีการเปิดเนตรก่อน
แล้วไงต่อฮะ
ค่ะ เปิดเนตรก่อนในเรื่องของการทำพิธีแล้วก็อัญเชิญนะคะ อัญเชิญในเรื่องของการเปิดนะคะ เปิดในเรื่องของเทพกุมารทองเข้ามาหุ่นกุมารนี้
โอ้โห
แล้วรู้ได้ไงว่าเขามา
อือ
ค่ะ
หรือไม่มา
หือมาแล้ว
ถามว่าเขามาหรือมาคนที่บูชาหรือคนที่เลี้ยงอะค่ะ จะสัมผัสได้
รู้สึกได้ไหม
นะคะ
รู้สึกมากครับผม
รู้สึกถึงอะไร
เออ มาเต็มมาเต็มเจ๊
กินปากยามเช้า
<laughs>
ค่ะ
เอาอย่างนี้ครับแต่ละคนเนี่ย
ค่ะ
ฮะ
คือมันกลายเป็นเทรนด์ไปแล้วจับกุมารทองใส่เคนโซ่ได้ไหมไม่ต้องมาใส่จุง
อ่า
จริงๆเรา
กระเบนได้ไหม
อนุรักษ์ความเป็นไทยอะค่ะนะคะเพราะว่า
กุมารทอง
บางทีชาวต่างชาติอะค่ะเขาเห็นก็จะไม่ได้ว่าดูเป็นกุมารอะนะคะ จะดูเป็นความไทย
ครับ วูดดี้ขอถามนิดหนึ่งนะด้วยความที่ว่าเราเป็นคนที่ไม่ค่อยอินกับเรื่องแบบนี้เนี่ย
ค่ะได้ค่ะ ค่ะ
ครับ
กุมารทองนี่ช่วยอะไรฮะ
ถามว่าช่วยเรื่องอะไรก็คือช่วงการค้าขายโชคลาภเงินทองนะคะ
อืม
ก็คืออย่างที่บอกว่าจะเจอเรื่องปาฏิหาริย์หรือว่าเรื่องความเชื่อต่างๆ
เช่นจะเจออะไร
เช่นอย่างที่บอกว่าบางคนรอเงินก้อนหนึ่งไม่ได้สักทีนะคะ
ครับ
ก็คืออย่างที่บอกกุมารทองจะในเรื่องของการช่วยให้มีเงินตรงนั้นเข้ามา หรือการค้าขายบางคนนี่ร้านไหนไม่ค้าขายไม่ดีกุมารทองในเชื่อในเรื่องของการเรียกลูกค้าเข้า
จริง
อันนี้ผมถามแบบขวานผ่าซากเลยนะมันเป็นการปลุกกระแสเพื่อจะขายตุ๊กตาหรือ
ร้าน ค่ะ ค่ะ
เออ
เราไม่ได้ขายตุ๊กตาเราขายในเรื่องของงานกุมารทองแล้วก็ใส่ชุดไทยมากกว่า
ครับ
อืม
แต่ไม่ว่าจะเป็นบาร์บี้หรือ
อ๋อคือ
ค่ะ
บลายเขาก็ได้อานิสงส์ไปด้วยเนาะ
เขาก็ได้ไปด้วยเพราะ
คนก็ซื้อไง
คนหยุดฮิตไปช่วงหนึ่งแล้ว
ค่ะ
แต่คนซื้อไปแล้วก็ปลูกเสกไม่ได้นี่ต้องมาหาอาจารย์
เออ
ค่ะ
เชอรี่อย่างเดียวป่ะครับ
ถามว่าจริงๆแล้วในเรื่องของ
อาจารย์เชอรี่มีสิทธิ์อะไรปลุกเสกงง
ถามว่ามีสิทธิ์อะไรปลุกเสก
มีสิทธิ์อะไรไปปลุกเสก
ของเราไม่ได้อาจารย์เชอรี่ไม่ได้เป็นคนปลุกเสกเองนะคะจะเป็นหลวงพ่อทำพิธีอะค่ะแล้วเราเป็นตัวในเรื่องของการสื่ออะค่ะสื่อ
งงจังเลยเนี่ย เหรอ
แล้ว
มากกว่า
อ๋อ
มันน่ากลัวไหมผมเห็นบางคนเนี่ยเขาเล่าว่าเนี่ยเวลากลับบ้านเนี่ยจะมีเด็กนั่งอยู่เต็มหลังคันรถเลยนั่นคือกุมารทองป่ะ
ค่ะ ค่ะถามว่าน่ากลัวไหมอันนี้คิดว่าไม่น่ากลัวนะสำหรับที่ลูกค้าหลายๆคนหรือว่าเราเอง
ระหว่างคุณนอนอยู่เนี่ยมาขี่เรือ
มี
มีเหรอเดี๋ยวก่อนมี
ขี่คอคุณนี่มันสนุกเหรอหรือยังไง
ค่ะ
ฉันเคยมีคนให้ฉันมา
ยังไงยังไงอะ เป็นยังไง
พี่ไก่วรายุทธไงพี่ไก่วรายุทธไง
และเกิดจะ อาไก่เหรอ
ค่ะ
พี่ไก่เธอ
เล่นกุมารทองเหรอ
พี่ไก่มีอยู่
เลี้ยงเหรอ
พี่ไก่มีอยู่ตัวหนึ่ง
อาไก่เลี้ยงกุมารทองเหรอ
เอาไม่รู้เหรอไปถามสิแล้วเวลาไปกินข้าวอ่ะ
รู้แต่เลี้ยงเด็กอ่ะ
แล้วก็ไปกินไปเลี้ยง
ค่ะ
ต่อ
ไปกินข้าวอ่ะแล้วตอนเวลาจัดโต๊ะเขาก็จัดโต๊ะให้อีกคนหนึ่งบอกมากับเด็กคนหนึ่งอ่ะ
อุ้ย
แต่เขาไม่มาหลอกเขาไม่มาหลอก
เธอไปถามพี่ไก่วรายุทธ เขาไม่มาหลอกเขาอยู่กับเธอ
ไม่หลอกค่ะ ใช่
ก็มาเล่นอะไรกินกล่องแก้วกินมาเล่นกันเถอะมาเล่นกันเถอะเงี้ยเหรอ
ไอ้นั่นแกดูหนังเยอะไปเวลาเขาแบบว่าเหมือนแบบว่าก็เหมือนกับเด็กอยู่ในบ้านอ่ะ
ใช่ค่ะ
มดดำ
เออ
ค่ะ
เลี้ยงเปล่า
ฉันเคยเลี้ยงแล้วฉันก็ไปไหนแล้วก็ไม่รู้
แล้วคุณไล่เขาไปยังไงอ่ะ
ก็ไม่ใช่ไล่อยู่ดีก็มีคนมาขอไปอ่ะ
อ๋อ
เขามาเมื่อก่อนนะเล่นเปิดปิดไฟได้ด้วยนะ
โอ้โห
ฮะ
เล่นเหมือนมีเด็กอยู่คนหนึ่งในบ้านเลย
ไม่เอาอ่ะแจ็ค
ไม่ไหวนะอันตรายเกิน
ไม่เอาอ่ะไม่เอาอ่ะไม่เอา
พี่ไก่อ่ะ
แต่
ตอนนี้มีทุกองค์แล้วไหมตอนนี้ปลุกเสกเรียบร้อย
มีค่ะปลุกเสกเรียบร้อยแล้วก็มีดวงจิตทุกองค์อะค่ะ
องค์ละเท่าไหร่
คนเขาด่าไหมเนี่ย
จริงๆองค์อะไรมันก็อยู่ที่หลักร้อยถึงหลักพันนะคะใช่
อ๋อเหรอ คือเอาตุ๊กตาคนอย่างนี้คนก็ด่าไหม
ถามว่าด่าไหมยังไม่เคยเจอใครด่านะคะยังไม่เคยเจอ
เหรอ
ก็เจอคุณคนแรกเนี่ยที่ด่า เชิญแขกรับเชิญมาออกรายการแล้วก็มาด่าเขา
ไม่ใช่ฉันเอา
เชิญมาทำไมเขาถามกลับบ้านดีกว่าโทษ
ค่ะ
มีสิทธิ์อะไร
นะครับตัวไหนที่น่ารักสุดนะครับ
เออ
แล้วแต่คนชอบอะค่ะ
ตัวไหนที่ขายดีสุดฮะ
ขายดีสุดจะเป็นอย่างเงี้ยค่ะจะคนนิยมมากจะอ้วนแล้วก็หน้ายิ้ม
ตัวไหนฮะ
เออ
มีฟันนะคะคนเห็นแล้วก็คือจะมีความเหมือนมากกว่า
แต่ฉันชอบอันเนี้ย
ทำไมอ่ะ
ชอบมากมัน
น้องเศรษฐีนะที่ถืออยู่น่ะ
ชื่ออะไรนะ
น้องเศรษฐีค่ะ
ชื่อน้องเศรษฐีเท่าไหร่นี่
น้องเศรษฐี
อันนี้ก็อยู่หลักประมาณ 2,000 นะคะ
แต่อันนี้ให้ไม่ได้ใช่ไหมฮะ
2,000
อันนี้เลี้ยงบูชาเองค่ะ
เพราะอะไรฮะ
เพราะว่าเราถูกโฉลกถูกชะตาแล้วก็เลี้ยงกับเขามานานแล้วค่ะ
ไหนอ๋อนั่นเหรอ
จะไม่ได้ใช่
รู้สึกชอบใช่ไหม
เคยให้หวยถูกไหมองค์นี้
ใช่ค่ะ ก็คือ ไม่ได้เล่นหวยนะคะแต่บอกตรงๆว่าในเรื่องของนี้เขาจะช่วยเรื่องงานเพราะว่าเราทำงานในเรื่องของงานที่มันไม่ได้ประจำแต่
อืม
ครับ
เราจะได้เงินฟุกๆเข้ามาตลอดติดๆอะค่ะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นเรื่องของความเชื่อนะแต่ว่ารู้สึกว่า
ดี
บูชาแล้วเราก็มีแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาค่ะ
ครับ ขอบคุณเชอรี่ที่ตื่นมาคุยกับเราด้วย
ค่ะ
ขอบคุณ